สวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้จะพาไป test กล้องอินฟราเรดในความมืดสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก่อนที่จะใช้กล้องอินฟราเรด test เราก็ได้นำกล้องตรวจจับความร้อน ซึ่งหลายท่านคุ้นเคยครับ ตัวนี้ลุงโทนได้นำมา modify ใหม่ เพื่อจะนำมาส่องตรวจความร้อนในป่าท่ามกลางความมืดสนิทครับ ขณะนี้เราส่องไปที่ป่ากกครับ ซึ่งเราได้ยินเสียงนกเอี้ยงร้อง เรามองไม่เห็นครับ เราลองสแกน เข้าไปในป่าพบเห็นนกจำนวนมากครับ นี่คือกล้องที่ลุงโทนได้นำมา modify ใหม่ ส่องไปไกลๆครับนู่นครับ ทีมงานของเราจอดรถไว้นู่นครับ สังเกตใต้ท้องรถมีความร้อนอยู่ครับ บริเวณนี้เป็นทางไปนาของชาวบ้าน ซึ่งเราจะมาสแกนหานกหาหนูหาปลาบริเวณนี้เป็นป่าธรรมชาติครับ ใช้กล้องสแกนความร้อน สแกนขึ้นไปบนต้นไม้ครับ พบเห็นความเคลื่อนไหวบางอย่างครับ เป็นจุดขาวๆอยู่กลางต้นไม้ครับ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่ครับ มองไปคล้ายๆนกครับ เราจะหยุดกล้องไว้บริเวณนี้แล้วก็กดเปลี่ยนเป็นสีแดงเพื่อดูว่าเป็นความร้อน รูปร่างหน้าตาเป็นนกชัดเจนครับ กดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ เป็นกล้องซึ่งลุงโทนนำมา modify ใหม่ ใช้สแกนหานกหาหนูครับ ใช้รวมกับกล้องอินฟราเรด เมื่อรู้แน่ชัดว่าเป็นนกเราก็เอากล้องอินฟราเรดส่องขึ้นไปครับ ชัดเจนครับ กล้องอินฟราเรดซึ่งเป็นกล้องที่ลูกค้าสั่งซื้อจากทีมงานลุงโทนครับ วันนี้เอามา test แปดตัวครับ ลองซูมดูใกล้ๆครับ ชัดเจนครับ เป็นนกกระปูดตาแดงครับ นกตัวนี้ค่ำไหนนอนนั่นครับ เราตั้งกล้องเอาไว้เป็นการ test กล้องให้ลูกค้าครับ กล้องที่ลูกค้าซื้อจากลุงโทนก็จะชัดประมาณนี้ครับ เสียงมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านผ่านมาครับ เป็นมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านที่จับหนูครับ นกมีสะดุ้งนิดหน่อยครับ หลังจากนั้นเราก็นำกล้องตรวจจับความร้อนส่องขึ้นไปบนต้นไม้ครับ พบเห็นความเคลื่อนไหววิ่งไปวิ่งมาครับ ไม่ทราบว่าเป็นตัวอะไรครับ ไปดูใกล้ๆครับ ปรากฏว่าเป็นหนู หนูหนุ่มสาวสองตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่เบ้อเร่อครับ มาพลอดรักกันอยู่บนต้นไม้ ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ ทีมงานเราส่องเป็นตรวจจับความร้อนครับตัวนี้ แล้วก็เดินมาบริเวณใกล้เคียงกันตรงนั้นครับ เป็นต้นไม้ครับ ใช้กล้องอินฟราเรด ส่องขึ้นไปบนต้นไม้พบเห็นนกจำนวนมากครับเป็นนกกระยางซึ่งมาหลับนอนอยู่ ต้นไม้บริเวณนี้ ก่อนที่จะได้ความชัดเจน แบบนี้ครับ ทีมงานลุงโทนได้สั่งกล้องใหม่เอี่ยมจากโรงงานต่างประเทศครับ นำมา modify ใหม่ซึ่งแสงเดิมอินฟราเรดเดิม ความแรงอยู่ที่ แปดร้อย นาโนเมตร ความสว่างยังไม่มากเท่าที่ควรครับเราก็มาเปลี่ยนเป็น หนึ่งพัน นาโนเมตร ก็จะได้แสงสว่างจ้าในเวลากลางคืนครับ เมื่อโมเสร็จแล้วก็จะได้ภาพชัดแจ๋วครับนี่คือ แสงอินฟราเรด หนึ่งพัน นาโนเมตร ที่ทีมงานลุงโทนนำมา modify ใหม่ เสร็จแล้วเราก็จะ มา test ให้ชมครับ เมื่อ test ขึ้นบนต้นไม้เสร็จเราก็ไปส่องลงน้ำครับบริเวณใกล้เคียงกันนั่นแหละครับ กล้องอินฟราเรดส่องลงน้ำเห็นปลาส่องขึ้นฟ้าเห็นนก ส่องไปในป่ารกๆเห็นหนูครับนี่คือปลาธรรมชาติ ซึ่งว่ายน้ำอยู่บริเวณนั้น ภาพนี้จะดูได้เฉพาะกลางคืนครับกลางวันปลามันจะไม่ขึ้นมาครับเพราะว่า ปลาจะกลัวแสง และนี่คือภาพชัดๆของนก ซึ่งอยู่ในบริเวณนั้นทีมงานเรายืนอยู่ระยะประมาณ เจ็ดเมตรครับตรงนี้สำหรับท่านที่สนใจกล้องอินฟราเรด ติดต่อลุงโทนอิเล็กทรอนิกส์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม ห้า สี่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณครับสวัสดีครับ